สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกับ Thai Kerbal Channel และ Proton ข่าวที่ใช้ mod จริงๆแล้วฮะ mod จาก Bobcat ครับ เอาละครับ T minus 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Main engine start 0 and we have lift off. Lift off for the Proton M rocket.
นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็ เครียดอีกนะ แล้วก็ยังไม่จบด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล
เอาครับ
เลือกไปเรียบร้อย
ตอนนี้เครื่องยนต์เริ่ม overheat แล้วครับ แต่ว่าเรา
เอาชนะวิรัตชาญพานิช
จะค่อยๆ
กัน 42 เสียงต่อ
ลด ลงมาเรื่อยๆครับ
จากการลงคะแนนของ 72 สโมสรนะครับมีบัตรเสีย2ใบ คนตรงกาเครื่องหมายถูกกากบาท การเลือกตั้งเมื่อวานนี้เป็นงานใหญ่ครับสื่อแห่ทุกสำนักบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าครับ เมื่อคณะกรรมการอุทธรณ์เริ่มพิจารณาเรื่องอุทธรณ์ของ 6 สโมสรที่ส่งชื่อคนไปสิทธิ์ซ้ำซ้อนนะครับก็คือตรัง FC ระยองยูไนเต็ดนนทบุรี FC สุรินทร์ซิตี้นะครับพังงา FC ลูกอีสานการบินไทยสุดท้ายเคลียร์กันจบทำให้ผู้มีผู้ใช้สิทธิ์ครบ 72 เสียงตามโควต้าถึงแม้ว่าบางทีมจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้ใช้สิทธิ์อยู่ก็ตามนะครับการลงคะแนนเลือกตั้งเริ่มตอนบ่าย 2ครับลงคะแนนกัน3รอบ รอบแรกเลือกนายกสมาคมรอบ 2เลือก
เอาครับตอนนี้ฮะ
รอบ 3 ประธาน
ค่อยๆเอียงตัว จรวดนะฮะ
เลือกนายกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 33 นาทีก็เรียบร้อยนะครับช่วงแรกสูสีครับคุณวิรัตเนี่ยออกนำก่อน 3-0 วรวีไล่มา 3-1 6-4 10 นาทีแรกวิรัตชาญพานิชนำ 9-7 แต่วรวีมาแซงในช่วงหลังนะครับเอาชนะไปในที่สุด 42-28 เสียงนะครับบัตรเสีย2ใบอย่างที่บอกวรวีมะกุดีนะครับได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอล สมัยที่ 42 นะครับอุปนายกกับสภากรรมการทีมงานของคุณวรวีก็ชนะ
เอาละครับ
นะครับ
จรวดท่อนที่ 1เชื้อเพลิงหมดและเชื้อเพลิง
แต่ เรื่องยังไม่จบ กกตนะครับคณะกรรมการเลือกตั้ง
ของจรวดท่อนที่ 2 เริ่มทำงาน
ยังรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
การจุดระเบิด
โดยจะนัดแถลงข่าวในวันนี้ตอนบ่าย
และ เริ่มเดิน
3 โมง
ขึ้นไปต่อครับ
ขณะที่วิรัตชาญพานิชครับหลังจากพ่ายแพ้ก็แถลงข่าวทันทีว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความไม่ชอบมาพากล มีการเปลี่ยนแปลงตัวคณะกรรมการอุทธรณ์ในวันเลือกตั้งนอกจากนี้ยังมีหลายสโมสรถูกผู้ไม่เกี่ยวข้องมาสวมสิทธิ์ลงคะแนนแทน ฟังเสียงคุณวิรัตนะครับ ผู้ที่เป็น voter ต้องมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับสโมสรนั้น
เอาละครับตอนนี้ก็ เชื้อเพลิงค่อยๆ
การ
ต้องลดความ
เกิดขึ้น
จำนวนเชื้อเพลิงไปดู Orbit Map กัน
คน
ต่อครับ
มีความผูกพัน
กำลังมาแล้วครับ
มีความผูกพันกับสโมสรนั้นๆหรือไม่
Orbit Map ครับ เร่งความเร็วหน่อยเพื่อเพิ่มเชื้อเพลิงหน่อยแล้วกัน
ซึ่งเกิด ร้องเรียน ซึ่งตัว
หลังไปเข้าวงโคจรให้เร็วที่สุดนี่แหละ
ก็ไม่ได้รับการพิจารณาเพราะว่า กรรมการ ตั้งบอกว่ากรรมการอุทธรณ์ตัดสินไปแล้ว
เอาละครับ
กรรมการอุทธรณ์ตัดสินโดยไม่เรียก เจ้าของสิทธิ์ไปชี้แจง แล้วคุณทางคุณวร
เอาละครับตอนนี้จรวดค่อยๆ
ใจ สมัย4เนี่ยจะทำงานแบบ ที่เกิดการมากขึ้นเป้าหมายแรกก็คือจะพาทีมไทยคว้าแชมป์ซีเกมให้ได้นะครับส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าดุเดือดกว่าทุกครั้งแต่ก็ผ่านไปด้วยดีมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมความขัดแย้ง
เพิ่ มวงโคจรให้
น้อยส่วนตัวไม่ติด
ใหญ่ขึ้นครับ
ทำงานกับทุกฝ่ายและก็ตั้งใจจะเชิญคุณวิรัตมาร่วมงานอย่างที่เคยพูดไว้แน่นอนนะครับเสียงคุณวรวีมากคุณนะครับ อย่างไร
เอาละครับ
แม้ว่าผมก็ต้องขอขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ขาวสะอาดที่สุดนะครับเราก็มา
เอาละครับ
แข่งขัน ต่อสู้กันในเชิงของกีฬาอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากขอบคุณคุณวิรัตและก็ทีมงานของคุณวิรัตด้วยนะครับผมคิดว่า ใน อนาคต ที่จะทำงาน
เอาละครับ ตอนนี้ ท่อนที่2หมดเชื้อเพลิงท่อนที่2หมดท่อนที่3ทำงานแล้วครับ
ที่จะมาช่วยเหลือกันก็ผมจะเชิญ
กำลังทำการ
นะครับเริ่มต่อไป
สร้างวงโคจรอยู่ครับ
จะต้องเกาะติดและผมจะทำงานอย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเริ่ม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็วันนี้ครับต้องดูว่ากกตตัดสินยังไงนะครับรับรองผลการเลือกตั้งหรือไม่ คือคุณพลตำรวจตรีพิสุทธิ์พุ่มพิเชษเนี่ยคุณเอกราชครับโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กนัดสื่อมวลชนแถลง
เอาละครับ payload
รับรองนะครับ
ปลดออกแล้วครับ
ตามกันดูนะครับ
payload ฝาของ payload ปลดออกแล้วครับ
ส่วนผลคะแนนของสโมสรบางสโมสรที่ระบุว่า ชื่อเนี่ยถูกสวมสิทธิ์ คนที่เขามาลงคะแนนไม่มีสิทธิ์ และก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสโมสร
เอาละครับ
บางสโมสรเนี่ยจะไปร้องกับศาลปกครองนะครับคุณผู้ชมครับ คือตรงนี้เนี่ยนะ ผมพูดตรงๆนะครับ คือสโมสรที่มี ลงคะแนนเสียงเนี่ย มันกำหนดง่ายๆเลยนะคุณว่ามันต้องให้ประธานสโมสรลงสินั่นแหละสิฮะแต่บางสโมสรประธานสโมสรไม่มีสิทธิ์ ไปใคร
Thailand Sat 1ครับ เอาละครับ
เรื่องนี้มันต้องมาแจกสนามเอกราชว่านะคือถ้าประธานลงไปหรือถ้าลองไป
เอาครับ เปิดตัว เร่งเพื่อสร้างวงโคจรครับ
เป็นอดีตประธาน ทุกวันนี้แหละ นะเพราะคน
ตัวสร้างวงโคจรมาแล้วฮะ
แต่เรื่องนี้มันก็น่าจะเคลียร์กันมาตั้งแต่แรกไง เรื่องคุณสมบัติที่มีคุณคะแนนเนี่ยน่าจะเคลียร์ให้ประธานสโมสรลง
คุณนิรัตน์ก็งงอย่างหนึ่งไม่ยอมรับแน่ถูกไหมฮะคุณวรวีบอกโหชนะขาด 42-28 แล้วนี่จะยังไงต่อตกลงจะจบหรือไม่จบฟังคุณวรวี
เอาละครับ
ฟีฟ่าก็อยู่
วงโคจรเริ่มค่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วครับ
คือมันมีประเด็นตั้งแต่เรื่องสี คุณงงเหมือนผมงงนะผมงงจริงๆคือก็ประธานสโมสรมันก็จบแล้วไง แล้วมันไม่จบเลยจะทำกันยังไง
เอาวันนี้ก็ว่าจริงเหรอ
ฮะเครื่องนะเนี่ย เมื่อวานนี้นะฮะคงรู้แหละครับว่าผมเคยเล่นโบว์ลิ่งนะฮะ
เอาครับ
เล่นเป็นเพื่อนกับแม่ ผมเล่นไม่เป็นหรอกนะ ขณะนี้เนี่ยสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันร่วมกับวินเจอร์โบว์นะฮะเป็นโบว์ลิ่งชิงแชมป์โลก 2013 ครับ ที่
เอาละครับ
ยูโรพารากอนนะฮะ ก็จะจัดชิงเงินรางวัล 4 ล้านกว่า 14-21 ตุลา
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปที่ตรงฝั่ง จุดตัดนะครับ
โบว์ลิ่งชายมือหนึ่งของโลกชอนรัตคนนี้นะฮะมาหาคุณเอกราช
เนี่ย
แล้วก็มือแปดของโลกชาวฟินแลนด์ก็มาแล้วก็มือหนึ่งชายของไทยคือโจโจ้ แล้วก็มือหนึ่งหญิง
กลางแผงโซลาร์เซลล์เลยครับ
ว่าสอนท่าทางการเรียนโบว์ลิ่งให้พี่ยุทธด้วย
คุณยังพอไหวเหรอ
คือผมก็เพิ่งสังเกตนะฮะว่าการโบว์ลิ่งมันมีการโยนสองแบบนะครับแต่โยนมือเดียวกับโยนสองมือนะ
โยนสองมือจับ
มือฟุตบอลแล้วว่า อย่างมือแปดของโลกที่บอกเนี่ยนะฮะว่าเขาเป็นคนโยนสองมือ แต่ที่สำคัญคือ
เอาละครับกำลังจะส่งข้อมูลกลับลงไปยังโลกครับ
ไม่ยอมมาให้ฟังดู
เอาละครับ
วงการนี้ก็เป็นเล็กนะคะเป็น ranking หนึ่งของโลกนะคะซึ่งเป็นระดับมืออาชีพและนี่ก็เราได้รับเกียรติเป็นปีที่3คือสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากที่สุดคือ เรามีนักโบว์ลิ่ง
เอาละครับ
โลกนะคะซึ่งให้ความ
เข้าสู่อีกฝั่งแล้วครับกำลังขาเป็นขาลง กลับสู่โลก แต่ว่าเราจะทำการเร่งเชื้อเพลิงเพื่อ สร้างวงโคจรใหม่ครับ
เราบอกว่าที่14ถึง19
บีบวงโคจรให้เล็กลงแล้วก็ จะทำการขยายวงโคจรขึ้นให้ใหญ่ ขึ้นครับ
แล้วนะคะที่จะเห็น มือจริงๆนะคะตัวตนจริงๆของระดับโลกระดับมือหนึ่งของโลกนะคะเข้ามายืนให้ท่านดูอะค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมมือแปดมือหนึ่งโลกฮะสอนผมเมื่อวานคุณเอกราช ที่สำคัญคือเวลาโยนปุ๊บขา
เอาครับ
หลังทันทีฮะ พอรู้ไหมฮะมันพ้อยขาพอพ้อยเท้า นะฮะ
เอาละครับ
คือผม
เตรียมเข้าวง
ทีมงานไม่เอาภาพมาให้ดูคงเห็นแล้วว่าน่าเกลียดหรือยังไง
โอเคครับ เรียบร้อยครับ เข้าวงโคจรสำเร็จครับ
ไม่เป็นไรนะคุณเอกราช คุณมี
เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับภารกิจนี้ ที่เหลือก็แค่
2 เซตรวด 6-3 6-1 นะครับผ่านเข้ารอบไปเจอกับแซมสโตเซอร์นะครับรองแชมป์ปีที่แล้ว อานาเล่นดีอยู่นะครับส่วนแซมสโตเซอร์เราชนะอาริเซคอฟเน่ไป 6-4 6-1 นะครับเข้าไปเจอกับนานาในรอบต่อไปครับ โบลิ่งไปดูได้
เอาละครับ
ที่พารากอนนี่มือระดับโลกมาเล่นให้ดูถึงเมืองไทย คุณจะหัวเราะอะไรคุณเอกราชผมอุตส่าห์หาเรื่องมาผมไปแล้วเดี๋ยวผมไม่ซ้อมได้เรียนดีกว่า
ตอนนี้นะฮะ เอาละครับทำการ ขยายจานหน่อยฮะ ขยายจานรับส่งข้อมูลครับ โอเค เอาละครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ